สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารเนื้อผสมนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ อธิบายและเปรียบเทียบ วิธีการแยกสารเนื้อผสม โดยการหยิบออก การร่อน การกรอง การใช้แม่เหล็กดึงดูด การตกตะกอน และการรินออก สารเนื้อผสม นะคะ มาดูสารเนื้อผสมคือสารที่มีองค์ประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป ผสมกันโดยที่เราสามารถมองเห็นองค์ประกอบของสารนั้นได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่นนะคะ ส้มตำ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ส้มตำมีองค์ประกอบอะไรบ้าง มีเส้นมะละกอ มะเขือเทศ พริกนะคะ ส้มตำจึงเป็นสารเนื้อผสมนะคะ เพราะว่ามีองค์ประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนั่นเองนะคะ ต่อมาลอดช่อง นะคะ ลอดช่องน้ำกะทิมีตัวลอดช่อง สีเหลืองคืออะไรคะ ขนุน แล้วก็น้ำกะทินั่นเองนะคะ ฉะนั้นลอดช่องจึงเป็นสารเนื้อผสมค่ะ ต่อมาพริกเกลือนะคะ และ น้ำผสมกับน้ำมันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าน้ำมันเนี่ยจะลอยอยู่บนน้ำนะคะ ไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็สามารถ มองเห็นองค์ประกอบได้ชัดเจนนะคะ คือน้ำและน้ำมันแยกชั้นกันอย่างชัดเจนนะคะ ฉะนั้นน้ำและน้ำมันที่ผสมกันอยู่จึงเป็นสารเนื้อผสมนะคะ นักเรียน มาดูการแยกสารเนื้อผสมนะคะ เราสามารถแยกสารเนื้อผสมได้โดยวิธีใดบ้างนะคะ 1. การหยิบออก 2. การร่อน 3. การกรอง 4. การใช้แม่เหล็กดูด 5. การรินออก 6. การตกตะกอนนะคะ นักเรียนสามารถแยกสาร ผสมในชีวิตประจำวันได้หรือไม่อย่างไร การแยกสารผสมนะคะ มีหลายวิธี เช่น 1. การหยิบออก เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มี ของแข็งผสมกับของแข็ง ที่มีขนาด และมีลักษณะต่างกันชัดเจน วิธีการแยกสารด้วยการหยิบออกคือ ใช้มือหยิบออก เขี่ยออก หรือใช้อุปกรณ์อื่นๆช่วย หยิบออกนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น การหยิบเมล็ดข้าวเปลือกออกจากเมล็ดข้าวสารนะคะ นักเรียนคุ้นเคยกันไหมคะ ต่อมา 2. การร่อนค่ะ การร่อนเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็ง ที่มีขนาดแตกต่างกันผสมกันอยู่ให้ออกจากกัน โดยของแข็งที่มีขนาดเล็ก และไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้ วิธีการ แยกสารด้วยการร่อนนะคะ คือใส่สารผสมลงไปในอุปกรณ์ที่มีรูพรุน เช่น ตะแกรง กระชอน แล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่มีสารผสมอยู่ จะทำให้สารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ กว่ารูของอุปกรณ์เนี่ยค้างอยู่บนตะแกรงนะคะ และสารที่มีอนุภาคขนาดเล็ก กว่ารูอุปกรณ์ก็สามารถลอดผ่านรูแยกออกได้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างการแยกสารด้วยการร่อนนะคะ เช่น การร่อนเมล็ดข้าวเปลือก การร่อนแป้งเพื่อใช้ทำขนมนั่นเองนะคะ 3. การแยกสารผสมด้วยการกรอง เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลว หรือใช้แยกสารแขวนลอยออกจากน้ำนะคะ วิธีการแยกสารด้วยการกรองคือเทสารผสมผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพรุน เช่น ผ้าขาวบาง กระดาษกรอง สำลี กระชอน จะทำให้อนุภาคของของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่ารูพรุน ไม่สามารถผ่านได้ ทำให้ค้างอยู่บนอุปกรณ์ ส่วนน้ำหรือ สารที่ละลายน้ำได้จะลอดผ่านรูพรุนไปนั่นเองนะคะ ตัวอย่างการแยกสารด้วยการกรอง เช่น การกรองกากกาแฟออกจากน้ำ การกรองกากมะพร้าวออกจากน้ำ 4. การแยกสารผสมโดยการใช้แม่เหล็กดึงดูด เป็นวิธีการแยกสารผสม ที่มีส่วนประกอบหนึ่งของสารผสมที่มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ เรียกว่าสารแม่เหล็กนั่นเองนักเรียน วิธีการแยกสารด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดคือ เราจะวางแม่เหล็กให้สัมผัสกับสารผสมแล้วยกแม่เหล็กขึ้น จะทำให้สารที่มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ ถูกแม่เหล็กดูดแยกออกมาจากสารที่ไม่มีสมบัติในการ ถูกแม่เหล็กดึงดูดนั่นเองนะคะ การแยกสารด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูด เช่น แม่เหล็กดึงดูดเหล็กออกจากกองขยะนะคะ แม่เหล็กก็จะดึงเศษเหล็กขึ้นมานั่นเองนะคะ 5. การรินออก การรินออกเป็นวิธีแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลว โดยของแข็งจะไม่ละลายในน้ำ หรือไม่ละลายในของเหลวนั้นนะคะ วิธีการแยกด้วยการรินออกคือค่อยๆรินสารส่วนที่เป็นของเหลวให้แยกออกจากส่วนที่เป็นของแข็งนั่นเอง ตัวอย่างการแยกสารด้วยการรินออกนะคะ เช่น รินน้ำซาวข้าวเพื่อแยกน้ำออกจากเมล็ดข้าวนะคะ รินน้ำล้างมะเขือเทศเพื่อแยกน้ำออกจากมะเขือเทศ 6. การตกตะกอน เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลว โดยสารผสมนั้นจะมีลักษณะขุ่น วิธีการแยกสารด้วยการตกตะกอนคือ ตั้งสารผสมทิ้งไว้ ให้เกิดการตกตะกอนหรือสารส้ม หรือใช้สารส้มนะคะในเป็นตัวกลางในการช่วยการเกิดตะกอนเนี่ยได้เร็วขึ้น โดย จะใช้สารส้มเนี่ยไปแกว่งในสารผสมแล้วตั้งทิ้งไว้นะคะ การตกตะกอนเนี่ยก็จะเกิดได้เร็วขึ้นนะคะ ตัวอย่างการแยกสารผสมด้วยการตกตะกอนนะคะ รูปนี้ก็คือเป็นขั้นตอนหนึ่งของการบำบัดน้ำเสียโดยทำให้เกิดการตกตะกอนนะคะ ก็คือจะใช้ นักเรียนจะสังเกตว่าเห็นน้ำใสๆอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนฝุ่นที่เป็นละอองที่เป็น โคลนตมต่างๆก็คือจะตกตะกอนนะคะ อยู่ด้านล่าง การแยกสารเนื้อผสมนะคะ สรุปนะคะก็คือมี 1. การหยิบออก 2. การร่อน 3. การกรอง 4. การใช้แม่เหล็กดูด 5. การรินออก และ 6. การตกตะกอนนั่นเองนะคะ มาดูการแยก สรุปนะคะ การแยกของแข็งออกจากของแข็งจำได้ไหมคะ ใช้วิธีไหนได้บ้าง ถ้าเป็นการแยกของแข็งออกจากของแข็งนะคะ นักเรียน ก็คือ 1. ดูลักษณะต่างกันนะคะ ถ้าขนาดต่างกันมาก เราจะใช้วิธี การร่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น การร่อนแป้งนะคะ การร่อน ทรายออกจากหินออกจากกรวด ต่อมาลักษณะต่างกัน ถ้ามีสีและรูปร่างต่างกัน สีและรูปร่างต่างกัน เราจะใช้วิธีการหยิบออกนะคะ สังเกตนะคะ สีเราสามารถหยิบออกได้เลยนะคะ แล้วก็มีรูปร่างต่างกันนะคะใช้การหยิบออก หยิบนะคะเมล็ดถั่วเราสามารถหยิบออกได้เลยนะคะเพราะมีสีแล้วก็ รูปร่างต่างกันนั่นเองนะคะต่อมา มวลแตกต่างกันเราจะใช้วิธีอะไรคะ ก็คือการฝัด ตัวอย่างเช่น การฝัดข้าวค่ะนักเรียน เคยเห็นพ่อแม่เราฝัดข้าวที่บ้านไหมคะ การฝัดข้าวก็จะมีอะไรคะมีเปลือกข้าวผสมอยู่กับ เมล็ดข้าวสารนะคะเปลือกข้าวเนี่ย หรือว่าเราเรียกแกลบเนี่ยก็คือจะโดน มีมวลน้อยนะคะก็จะโดนลมเนี่ยพัดออกไปนอกกระด้งส่วนเมล็ดข้าวก็ที่มีมวลมากนะคะก็จะค้างอยู่บนกระด้งนะคะนี่คือการฝัดนะคะ ต่อมาของแข็งปนกับของเหลวค่ะนักเรียน ถ้าของแข็งปนกับของเหลวนะคะวิธีที่ใช้ก็คือใช้การกรองนะคะเช่นกรองกะทิมะพร้าวกรองกากกาแฟ กรองน้ำกาแฟ นะคะ สารผสมน้ำกับทรายนะคะก็ใช้การกรองนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการตกตะกอนนะคะ เช่นน้ำโคลน เราก็จะตั้งทิ้งไว้นะคะให้โคลนเนี่ยตกตะกอนอยู่ด้านล่าง แล้วนะคะทำการรินออกนะคะ อันนี้การรินออกเช่นการรินน้ำซาวข้าวนะคะออกจากข้าวนะคะ ต่อมาของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็กปนสารอื่นอยู่นะคะแม่เหล็กแน่นอนต้องใช้แม่เหล็กดูดออกนั่นเองนะคะ เช่น แม่เหล็กดูดตะปูนะคะได้หรือ ใช้แม่เหล็กดูดผงตะไบเหล็กกับแป้งนะคะผงตะไบเหล็กก็จะติดกับแม่เหล็กขึ้นไปนะคะส่วนที่เหลือก็คือจะยังเป็น แป้งนะคะยังอยู่นะคะ สรุปนักเรียนสามารถแยกสารผสมในชีวิตประจำวันได้หรือไม่อย่างไรนะคะ ได้นะคะเช่นการใช้ การหยิบออกแยกกรวดจากเมล็ดข้าวสาร ได้เช่นการใช้การกรองแยกกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทิ ได้นะคะเช่นการใช้ริน น้ำซาวข้าวออกจากข้าวสารนั่นเองนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด นะคะ 1. ดินสอพองผสมกับน้ำนะคะนักเรียนจะใช้วิธีใดในการแยกคะคุณครูให้เวลาคิดนะคะ 2. เศษเหล็กปนกับขยะค่ะนักเรียนจะใช้วิธีไหนในการแยกคะ 3. เปลือกถั่วลิสงกับเมล็ดถั่วลิสง 4. ทรายปนกับก้อนหินนะคะ นักเรียนสามารถแยกได้ไหมคะ นักเรียนคงแยกเสร็จแล้วเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะถ้าดินสอพองผสมกับน้ำ เราจะใช้วิธีการแยกก็คือการตกตะกอนและการรินออกนั่นเอง 2. เศษเหล็กปนกับขยะนักเรียนจะสังเกตว่ามีเศษเหล็ก ปนกับขยะแน่นอนอะไรที่ดูดเหล็กได้ก็คือสารแม่เหล็กนั่นเองนะคะก็คือการใช้แม่เหล็กดูดนะคะ 3. เปลือกถั่วลิสงปนกับเมล็ดถั่วอันนี้ก็คือ อะไรคะแยกยังไง มวลต่างกันถ้ามวลต่างกัน เราจะใช้วิธีการฝัดนั่นเองนะคะ 4. ทรายปนกับก้อนหิน ทรายปนกับก้อนหินอันนี้ก็คือขนาดเป็นไงคะ ขนาดแตกต่างกันมาก ก็คือใช้วิธีการร่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน บทเรียนนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัย สามารถทัก inbox เฟซหรือไลน์ถามคุณครูได้เลยนะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ